เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังเลิกเรียน วันนี้วันจันทร์นะคะ ที่ 2 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะคะโอ้เลิกเรียนตั้งแต่ 10:20 อะแต่ว่าอยู่ทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ เพราะว่าโอ้ทำ ช้า ช้ากว่า ในกำหนดตารางคือครูเขาจะแจกให้ทุกคนนะ เขาจะบอกไว้ว่า แต่ละสัปดาห์เนี่ย เราจะต้อง ทำแบบฝึกหัดถึงบทไหนกันแล้วบ้างนะก็ช้าไปนิดนึงก็เลยอยู่ทำต่อ รวมถึงทำ สอบย่อยนะคะเขาเรียก quiz นะคะ ก็ทำได้ตามกำหนดแล้ว ก็ค่อนข้าง ยากนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นแบบ เลขเศษส่วนอะแล้วก็เอามาบวกมาลบมาคูณมาหา แล้วมันต้องหาแบบหารร่วมมากคูณร่วมมากอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลยอะเพราะว่า ทำไม่ได้อะมัน ต้องใช้เวลาคิดอะนานแล้วเขาจะมีกำหนดหลักเกณฑ์ไงว่า ต้องทำอันแรกดูในวงเล็บก่อนทำเลขยกกำลังต่อมา แล้วก็ทำคูณทำหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามัน ทำผิดขั้นใช่ป่ะ คือผิดตำแหน่งอ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ผิดไง โอ้โห นั่งบางทีข้อนึงแบบว่า คิดนานมากอะแบบ10-20 นาทีอ่ะ แต่ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้คะแนนวันนี้ 85 ก็ อยู่ราวๆเนี้ย ไม่ถึง 90 ก็ไม่เป็นไรอ่ะ 80 ก็น่าจะผ่านแล้วว่าถ้ามันได้อย่างนี้เรื่อยๆนะ ก็เท่ากับว่า ไม่ต้องเรียนซ้ำชั้น เพราะถ้าเกิดซ้ำชั้นมันก็เสียเวลาอีกอะ ใช่ปะล่ะ วันนี้นะ ตอนเช้าออกมานะ หิมะกับฝนมาพร้อมกัน กลายเป็นหิมะเปียกๆ เป็นเหมือนน้ำแข็งแฉะๆ หนาว ไม่ได้เช็คอุณหภูมิเลยว่าเท่าไหร่ ตอนนี้ออกมาก็ ฝนตกปล่อยๆ แต่ว่าไม่มีหิมะแล้วนะคะ เย็นๆ มือชา เหมือนกันแหละนะคะ ตอนนี้ โอ้จำไม่ได้ว่าจอดรถที่ไหนอีกแล้ว เดินเรื่อยเปื่อย เดินเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดหมาย เอ๊ะเหมือนกับจะจอดไว้อันสุดท้ายเลยนี่หว่า แล้วอยู่ไหนวะ โอเค งั้นก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอเพราะว่าเดินหารถก่อน เพราะจำไม่ได้ว่าตัวเองจอดรถไว้ตรงไหนนะคะ แล้วถ้ามีอะไร จะ เล่าสู่กันฟังใหม่เนอะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย